คุณกำลังชม Fit Channel เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 สาขาวิชาศิลปศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ได้จัดโครงการทำบุญ สาขาวิชาศิลปศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันดีงามของชาวอีสาน ซึ่งถือเป็นการปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม อันดีงามให้กับนักศึกษา คณาจารย์ อีกทั้งยังทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันกับคณาจารย์ และรุ่นพี่ในสาขาวิชา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ ผลวงศ์ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร เป็นประธานในพิธี และร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 9 รูป และถวายภัตตาหาร ร่วมกับคณาจารย์ และนักศึกษาสาขาวิชาศิลปศาสตร์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาในสาขาวิชา ซึ่งโอกาสดังกล่าวนี้ ท่านประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น และช่วยเหลือกิจกรรมของทางสาขาวิชาศิลปศาสตร์